เรื่องนี้นะคะไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะหลังจากที่แอฟทักษอรค่ะออกมาตอบชัดถึงสถานะกับนนกุลนะคะแน่นอนว่าย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ค่ะทางด้านของแอฟทักษอรเนี่ยเหมือนมีการออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อนะคะออกมาขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้รวมถึงทุกคนค่ะที่คอย support อยู่ในช่วงเวลาที่เธอสูญเสียคุณพ่อนะคะที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องขอบคุณนนกุลด้วยเพราะว่านนกุลเองอ่ะมาคนแรกกลับคนสุดท้ายตลอดเลยมีการเลื่อนตั๋วเลื่อน flight บินด้วยเพื่อมาส่งกำลังใจให้แอฟมาให้เราอุ่นใจว่าเอออย่างน้อยเนี่ยก็มีเขาอยู่นะขอบคุณจริงๆหลายๆอย่างเลยคือเพิ่งมาเห็นหลังจากที่จบงานหรือแบบว่าเพิ่งมารู้ทีหลังว่าเออเขามีเขาอยู่เขาอยู่ใกล้ๆตลอดนะตอนที่อยู่งานเนี่ยถามว่ารู้สึกมานั่งรู้สึกอะไรไหมคือมันด้วยความที่เศร้าด้วยคุณผู้ชมค่ะก็เธอบอกว่าไม่ได้รู้สึกอะไรแต่ว่าให้รู้สึกว่าเออมีคนอยู่ใกล้ๆเราบ้างหรือว่ามีใครมองอยู่นะทุกอย่างเนี่ยมันเร็วมากเลยในแต่ละวันที่จัดงานแล้วก็ไอการที่คนเนี่ยเห็นไปทานข้าวด้วยกันก็ตามที่เห็นเลยค่ะเพราะแอฟเองเนี่ยก็เคยเกริ่นไว้แล้วว่าทานข้าวอะไรเนี่ยเราก็ไม่ได้มีการปิดบังอะไรนะเพราะรู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ต้องมานั่งปิดบังกันอะสถานะที่หลายคนเนี่ยลุ้นว่าเอ๊ะจะมีการคบกันตอนไหนอยากให้คบกันไวๆเนี่ยอันนี้ในส่วนของแอฟนะคะตอบว่า เรื่องนี้เนี่ยคือยังไม่มีเวลาคิดแล้วก็สรุปอะไรขนาดนั้นเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเอาแค่ให้แอฟมีอารมณ์กลับไปทำงานเดี๋ยววันนึงเราก็ดีเดี๋ยววันนึงเราก็แบบว่าหวงหวงวิววิวคือมันรู้สึกแบบมันอารมณ์มันยังแบบขึ้นขึ้นลงลงอยู่นะคะก็ยังคิดถึงคุณพ่ออยู่เพราะว่าเพิ่งคุณพ่อเพิ่งฌาปนกิจไปได้ไม่นานเนาะเพราะฉะนั้นค่ะสิ่งที่คุณแอฟบอกก็คือตัวเองหรือแม้กระทั่งนนท์เนี่ยเราไม่ได้มีการมาคุยกันเรื่องแบบนี้กันเลยอย่างน้อยตอนนี้เนี่ยให้แอฟได้กลับไปทำงานได้ให้เหมือนเดิมก่อนจะดีกว่าแต่แน่นอนค่ะว่าหลังจากที่คลิปดังกล่าวเนี่ย เหมือนเป็นบทสัมภาษณ์ของแอฟนะคะถูกเผยแพร่ออกไปถูกแชร์ออกไปเนี่ยนอกจากแฟนคลับที่เชียร์ทั้งคู่อยากให้ทั้งคู่เนี่ยโอ้โหคบหาดูใจกันสักทีทั้งคู่พอได้ยินแบบนี้นะคะก็มีแฟนคลับบางส่วนรู้สึกดีใจที่ได้ยินแบบนี้ค่ะแต่มีอีกหนึ่งกระแสจากชาวเน็ตที่เกิดเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์ขึ้นมาค่ะโดยมีการเข้ามาคอมเมนต์นะคะบ้างบอกว่าล่าสุดเนี่ยจะเลิกติดตามแอฟละอันนี้ส่วนตัวนะคะนี่เขาบอกงี้นะคะแต่ยังไงก็ยังรักพ่อส้มเหมือนเดิมอันนี้เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะคะแน่นอนว่าเอออาจจะไม่ได้ชอบคู่จิ้นระหว่างแอฟกับนนกุลสักเท่าไหร่และบางคนก็บอกว่าทีแรกเราติดตามนะจะดูแหละซีรีส์เรื่องนี้แต่ตอนนี้เราคงไม่ดูแล้วก็สงสารนางนะโดนเยอะมากเลย unfollow เพียบเลยเลิกโยงทิมแล้วก็ให้ไปจิ้นกับทิมเถอะมันชัดเจนมากแล้วเขาออกมาบอกแบบนี้แล้วนะคือแบบการกระทำกับคำพูดมันก็ชัดเจนอยู่แล้วเลิกจิ้นสักทีเถอะกับแบบแอฟแอฟกับทิมอะไรอย่างเงี้ยนะอีกอย่างทิมก็บอกอยู่แล้วว่าเขาโสดอ่ะไม่ได้คุยกับใครเป็นพิเศษจิ้นแล้วฝั่งนู้นมาแซะทิมเนี่ยมันน่าเบื่อปล่อยไปเถอะหลายๆคอมเมนต์ค่ะได้เรียกว่าเข้ามาแสดงความคิดเห็นในทำนองนี้นะคะอยู่ก็คือมีการเลิกติดตามแอฟไปโดยปริยายเลยค่ะ